YAMAHA RXZ หน้ากากเล็ก นี่เจ้าพ่อเสื้อลม ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับผมสวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับ ผมบอกประจำอะไรนอกกระแสมาเหอะ นี่เจ้าพ่อเสื้อลม ผมว่ารีวิวเองไม่ไหวแล้ว อาจารย์มาช่วยแล้วอาจารย์ นี่ยืนรออยู่นานแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เข้าฮะ
สวัสดีครับ พบกับป๊อป UTCC ครับนี
มีนามสกุล
่
<laughs> อาจารย์ช่วยผมหน่อยดิ
มา อันนี้เป็นเครื่องซิ่งเต็มระบบนะครับ
เสื้อลม
เสื้อลม เจ้าของเก่าคันนี้เคยเอาไปทำเวลามา ประมาณสิบสอง สิบสาม ประมาณนี้ครับคันนี้
ของเราก็ทำ
สี่ร้อยสองเมตร
ของเราทำสามวันเนี่ย
สามวันกิโลหนึ่ง อันนี้เป็นรถไล่เบามาแล้วนะครับ
<laughs>
ดูเบามาก เบาจริง
เบาเบาคันนี้เบาเลยแหละ
อันนี้มีท่อไทเทเนียมนะครับ ที่เห็นเห็นมีโชคหลัง อ่า แล้วก็มีสวิงอาร์มเนียมนะครับ แล้วก็มีเกียร์โยงเป็นอลูมิเนียมแล้ว อันนี้มันเป็นยี่ห้อของลีดนี่ลีดเป็น
ดี
วี โฟร์ นะครับ อันนี้เป็นคาบู
หัวใจอ่ะ
หัวใจ
ใช่ใช่เอ็งรู้ใช่ไหมแล้วเอ็งไม่ยอมพูดใช่ไหมยักหน้าอยู่ข้างหลังเว้ยใช่ใช่พี่ใช่พี่ใช่พี่ก็โอ้โหแล้วคือแว้นตัวจริงไม่ออกมาช่วยเลย
อ่า อ่า ล้อครับ ล้อหน้าหลังเป็นอาร์กอนนะครับ เพิ่งขึ้นซีรวดมาใหม่ๆเลยนะครับ
มือลิงโอ้โหนี่มันเก็บทุกจุดเลยนะมือลิง
อ่าใช่ มือลิงแต่ง ไล่น็อตเลด
สี สีใหม่
สีใหม่กิฟกิฟเลย เบาะทรงเอาไว้หมอบเลยนะ เอาไว้แบบโดดนอน
ไม่ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ไหนทำท่าโดดนอนให้ดูหน่อยนะ เดี๋ยวผมจับให้ เอา เดี๋ยว
ไม่เอาอ่ะ ถ้าผมล้มไปแม่งไม่คุ้มเลย
<laughs> แผงคอบนเป็นมิเนียมนะครับ
เฮ้ยไอ้แค่ลืมไปมีสองตัวนะมีทรงลุงกับทรงหน้ากากเล็กนะ
ใช่
หน้ากากเล็กมันหายากเลย
มีจานหน้าแต่งด้วย
ทำการสตาร์ทกันเลยครับ
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู มันสตาร์ทติดง่ายนะคันนี้ อันนี้ไม่มีสวิตช์ไม่มีอะไรทั้งนั้น สตาร์ทได้เลย
ต่อตรงใช่ไหมสวิตอะ ไง เดินบงเดินเบาดีเลยอะ
ใช่
ไม่กล้าเบิ้ล
เสียงแบบว่า เสียงมันเพราะครับ เสียง เสียงมันเพราะนะ
แล้วเวลาดับเครื่องอะ
แล้วเครื่องก็ปล่อยดับเลย ปล่อย ปล่อยคลัตช์ดับ
ปล่อยคลัตช์ดับเหรอ
ใช่
สำหรับอู่ไหนนะที่คิดว่าเฮ้ยมาแล้วเกือบสุดแล้ว
อืม
ขอไปปั้นต่ออีกหน่อยแต่ว่าจริงๆมันก็วิ่งได้แล้วอะ
ใช่
เนอะเผื่อเขาเอาไปทำเวลาสร้างชื่อนะตอนนี้เราสร้างชื่อมานานแล้ว
ใช่
เราก็
มีตัวขับดีๆนะ
อืม
ผมว่ามันเวลามันไปได้เลยครับคันนี้ รถมันสมบูรณ์เลยครับ
เราไม่กล้าขับไงแล้วอ่ะดูอ่ะดูทรงให้ผมขับเงี้ยเหรอ
ใช่น่ากลัว <laughs>
ช่างภาพเงี้ยเหรอ ช่างลอยเหรอนี่ แน่นเหมือนกันเลยแล้วอาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าเล็ก <laughs> แล้วก็ไม่กล้าออกด้วย
เออ มันยกแน่นอน ถ้าคนขับเป็นๆ
อืม
ผมว่าน่าจะสนุกเลยคันนี้
นะ YAMAHA RXZ หน้ากากเล็กเจ้าพ่อเสื้อลม หนึ่งร้อยสามสิบห้า cc ทะเบียนโอนภาษีขาดเกินผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่งสอง อง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTCC มีกับสาย หรือมาไม่ถูกยังไงนะครับ ปักหมุดมาเลย ร้านอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับสามพันท้ายนรสิงห์ปักหมุดร้านอาร์ม UTCC ถ้ามาไม่ถูกอ่ะเนี่ยลองลองดูบริเวณรอบข้างลองดูดิเนี่ยครับผมอยู่ในทุ่ง
ทุ่งหญ้าสวรรณา
แล้วอยู่ตรงไหนครับนี่ ลูกค้ายังรอ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้าน อาร์ม UTCC รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ อาร์ม UTCC ด้วยครับ อาร์ม UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่ หรือพวกเราเรียกกันว่าจับถ่ายไบค์เมื่อวานเราก็ขายทุกอันเหมือนกันนะเนอะเนอะดิ
ใช่
ช่วงนี้ไม่ค่อยทำงานเลยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ